สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ หก แล้วนะครับผม เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำรายละเอียดระบบอาวุธเทพนะครับ หรือระบบที่ช่วยในการอัพคลาสตัวละครนั่นเองเนาะว่ามันมีรายละเอียดแล้วก็วิธีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดได้ในคลิปกันเลย เอาละตอนนี้ก็อยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้แนะนำเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดดาวตัวละครกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ในคลิปนี้นะครับก็มากันแบบต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความเก่งของตัวละครนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งระบบนะครับผมนั่นก็คือระบบอาวุธเทพ หรือสามารถเรียกได้อีกอย่างก็คือ ระบบที่จะช่วยทำให้ตัวละครที่มีอาวุธเทพเนี่ยสามารถทำการอัพคลาสตัวละครเพิ่มขึ้นได้นะครับ และตัวละครที่ผมจะมารีวิวในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นตัวเอกของเรื่อง นั่นก็คือคุซานางิเคียวนั่นเองนะครับผมก็กดเข้ามาดูก่อนนะครับ ตอนนี้คุซานางิเคียวเนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นเล่นตอนแรกนะครับ มันจะเป็นตัวละครอยู่ในระดับหรือว่าอยู่ในคลาส R นะครับผม หลังจากที่เราทำการอัปเกรดนะครับผมระบบอาวุธเทพไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำการเลื่อนคลาสให้กับตัวละครที่มีอาวุธเทพนะครับ ผมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดนะครับผมอาวุธเทพ ชิ้นแรกนะครับก็คือชิ้นบนสุดเลยเนาะเป็นรูปดาบตรงนี้นะครับ หลังจากทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มคลาสให้กับตัวละครคุซานางิเคียวนั่นเองนะครับ มันก็มีรายละเอียดอยู่เนาะว่า ถ้าผมอัพหน้าแรกตรงเนี้ยเต็มจนหมดเนี่ยผมสามารถเลื่อนคลาสตัวละครของคุซานางิเคียวนะครับไปได้สูงสุดถึงระดับ SSR เลยนะครับผม แต่อย่างว่าเนาะว่าผมทำการอัปเกรดไปจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่สามารถรีวิวให้ดูกันได้เนาะผมก็เลยไปสร้างตัวละครใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบหก นะครับผมเพื่อที่จะมารีวิวเกี่ยวกับระบบอาวุธเทพให้ดูกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเข้าไปสู่ในเซิร์ฟที่ ยี่สิบหก เลยละกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในตัวละครเซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับผม ก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะว่ามันขึ้นจุดแดงเต็มหน้าจอ interface ไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมแทบจะไม่ได้ปั้นต่อเลยเนาะ ที่ผมเล่นหลักๆตอนนี้ก็จะมีแค่เซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบ อย่างเดียวนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบหก เนี่ย ผมตั้งใจว่าจะเอาไว้แค่ทำคลิปรีวิวอย่างเดียวนะครับผม ก็สำหรับตัวละครที่ผมจะทำการรีวิวในการอัปเกรดอาวุธเทพนะครับ นั่นก็คือตัวละครคุซานางิเคียวนั่นเองเนาะ ณ ตอนนี้นะครับตัวละครคุซานางิเคียวของผมในเซิร์ฟที่ ยี่สิบหก เนี่ยยังอยู่ในคลาสระดับ R เท่านั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าผู้เล่นเนี่ยทำการอัปเกรดระบบอาวุธเทพไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากมันจะเพิ่มพลังลบให้กับตัวละครในทีมแล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถเพิ่มระดับคลาสให้กับตัวละครคุซานางิเคียวได้ด้วยนะครับผม ซึ่งสูงสุดเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครคุซานางิเคียวจากระดับ R ไปเป็นระดับ SSR ได้เลยนะครับ สำหรับระบบอาวุธเทพเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวละครทุกตัวในเกมนี้เนี่ยจะมีอาวุธเทพหมดทุกตัวหรือเปล่านะครับผม แต่เท่าที่เห็นในตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ตัวละครนะครับที่มีอาวุธเทพเนาะ ตัวละครแรกก็จะเป็นคุซานางิเคียวนะครับ เราจะต้องทำการอัปเกรดเจ้าอาวุธเทพรูปดาบเนี่ยให้ตันให้หมดนะครับ ถึงจะสามารถเลื่อนขั้นตัวละครคุซานางิเคียวเป็นระดับ SSR ได้นะครับผม แล้วก็ที่เป็นรูปนกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของตัวละครนาโครุรุนะครับ หรือว่าตัวละครที่เราได้จากการเติมเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่เป็นรูปพัดเนี่ยจะเป็นอาวุธเทพของตัวละครชิรานุอิไมนะครับ แล้วก็ตัวละครที่สี่ที่เป็นรูปไมโครโฟนอันเนี้ยจะเป็นของตัวละครอาเทนาอาซามิยะนะครับ หรือสาวน้อยสายฮิลในเกมของเรานั่นเองเนาะ อันที่ห้านะครับจะเป็นรูปหยกนะครับผม จะเป็นของตัวละครอิโอริยางามินะครับ เป็นตัวละครระดับ SSR นะครับผม ก็อันนี้เนี่ยหลังจากอัพไปแล้วคิดว่ามันน่าจะเพิ่มพลังให้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะ แล้วก็อาวุธเทพอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นกระจกยาซาคานินะครับผมจะเป็นอาวุธเทพของตัวละครจิซุรุคางูระนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ใส่ชุดสีขาวนะครับผมที่เราจะได้รับจากการสุ่มนะครับผม ก็คือเจ้าตัวละครนี้นะครับ เดี๋ยวจะงงเนาะเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับผม จิซุรุคางูระนะครับ นี่ตึ๊ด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  ก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับผม ผมตั้งใจว่าจะปั้นอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราสามารถเลื่อนระดับไปจนถึงระดับ SSR ได้เลยนะครับ เอาละครับ ก็หลังจากที่เราทราบรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธเทพกันไปแล้วนะครับ ว่ามีตัวละครไหนบ้างเนี่ยที่สามารถทำการอัปเกรดอาวุธเทพได้บ้างนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้รีวิวไปเนาะ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ตัวละครนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดอาวุธเทพนะครับ ก็คือเจ้าหินสีม่วงตรงนี้นะครับผม หรือว่าเจ้าหินกำเนิดอาวุธเทพนั่นเองเนาะสำหรับหินสีม่วงเนี่ยผู้เล่นสามารถหาได้จากการเคลียร์ภารกิจในเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เนื้อเรื่องด่านฉกาจนะครับ ส่วนด่านฝันร้ายเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องรอเลเวล ห้าสิบสอง ก่อนถึงจะเล่นได้เนาะ ก็น่าจะอีกนานกันเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าเกมเนี่ยเลเวลค่อนข้างขึ้นยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถหาหินสีม่วงได้เนี่ยก็คือเข้าไปในระบบลานประลองนะครับแล้วก็ทำการชนะให้ครบสิบแต้มนะครับผมก็จะได้รับมาอีกวันละหนึ่งก้อนนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าผู้เล่นเนี่ยทำการเก็บเลเวลนะครับไปจนถึง เลเวล สามสิบหกนะครับมันจะปลดล็อกฟังก์ชันสำรวจเนาะซึ่งมันก็จะมีหินม่วง drop ให้กับผู้เล่นด้วยนะครับผมก็สรุปแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราก็หาได้หลายก้อนอยู่เหมือนกันนะครับก็ค่อยๆทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นนะครับได้หินม่วงมาแล้วเนาะก็เตรียมเงินให้พร้อมนะครับเพราะว่าเจ้าระบบเนี่ยมันจะใช้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสองอย่างนะครับก็คือหินสีม่วงแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะครับผมและต้องบอกว่าระบบเนี่ยค่อนข้างใช้เงินเยอะทีเดียวนะครับเมื่อเราเตรียมไอเทมต่างๆนะครับรวมถึงเหรียญทองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาเริ่มทำการอัปเกรดได้เลยนะครับผม นี่นะครับเราก็กดสุ่มไปได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเลือกอัพที่อันไหนก่อนก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเราก็กดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการอัปเกรดจนตันไประดับหนึ่งแล้วนะครับผมเห็นไหมว่าตัวละครคุซานางิเคียวอ่ะจากระดับ R ก็เลื่อนมาเป็นระดับ SR แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าผู้เล่นอยากจะทำการอัปเกรดต่อไปอีกเนี่ยผู้เล่นจะต้องทำการวิวัฒนาการตัวละครคุซานางิเคียวก่อนนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นของรางวัลเพิ่มเติมเนาะก็คือหลังจากที่ทำการอัปเกรดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะสามารถกดรับของรางวัลได้นะครับซึ่งก็จะมีเศษของตัวละครชิซุรุคางุระด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับหลังจากที่เราอัพขั้นระดับ SR ตันไปแล้วเนี่ยเราก็กดที่วิวัฒน์เลยนะครับผม นี่มันก็จะทำการเลื่อนขั้นเป็นระดับถัดไปให้เรานะครับ และตรงข้างบนที่เขียนเป็นยานเนี่ยเราสามารถเปิดช่องพลังให้ได้อีกนะครับผมแล้วก็จะได้รับ status พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับนี่นะครับหลังจากที่เรา ทำการวิวัฒนาการแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับรายละเอียดมันก็เขียนเพิ่มมาว่าคุซานางิเคียวเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดได้ถึงระดับ SR บวกเลยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราทำการอัปเกรดเป็นระดับ SR แล้วเนาะเราก็ทำการกดอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเจ้าหินสีม่วงเนี่ยมันจะมีเพียงพอถึงในการอัพระดับเป็นตัวละคร SR บวกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองกดไปเรื่อยๆเนาะ แต่ดูแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะถึงอยู่นะครับผม สังเกตไหมครับว่ามันจะใช้หินสีม่วงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกหนึ่งก้อนก็จะเพิ่มเป็นสองก้อนแล้วก็สามก้อนตามลำดับนะครับรวมถึงจำนวนเงินที่ใช้ในการอัพด้วยนะครับผมก็จะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเงินกันไว้ด้วยนะครับเกมเนี่ยนอกจากเพชรจะมีค่ามากๆนะครับเงินในเกมก็เป็นอะไรที่มีค่ามากๆเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ เราก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ หลังจากทำการอัปเกรดนะครับ จนตันไปแล้วเนี่ย ตัวละครคุซานางิเคียวนะครับ จากระดับ SR ก็จะถูกอัปเกรดเลื่อนขึ้นมาเป็นคลาสระดับ SR บวกเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการกดรับกล่องของขวัญก่อนนะครับผม เนี่ยเราจะได้รับเศษตัวละครชิซึรุจากฟังก์ชันนี้เยอะมากๆนะครับผม แล้วเราก็กดวิวัฒนาการไปเลยนะครับ นี่เราสังเกตที่ด้านข้างนะครับ คุซานางิเคียวสามารถอัพคุณสมบัติได้ถึงระดับ SSR แล้วนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ หลังจากที่เราอัพตันจนครบหนึ่งหน้าแล้วนะครับ เราก็เปิดพลังได้อีกหนึ่งแถบนะครับผม ซึ่งในอันที่สามเนี่ยเราจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราทำการอัปเกรดในหน้านี้จนตันทุก skill นะครับ ซึ่ง ไอ ดี หลักของผมตอนนี้ก็ยังอัพไม่ตันเลยนะครับผม เจ้าหินม่วงอ่ะจริงๆแล้วมันก็หาไม่ยากนะครับ แต่ที่ไม่พอใช้จริงๆก็จะเป็นเหรียญทองซะมากกว่านะครับผม นี่นะครับ ก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากมันจะเพิ่มพลังรบให้กับตัวละครในทีมแล้วเนี่ย อย่างที่ผมบอกเนาะ มันสามารถอัพคลาสตัวละครที่เป็นเจ้าของอาวุธเทพอ่ะให้ได้ถึงระดับ SSR เลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวละครนาโครุรุนะครับ ถ้าอัพจนตันก็สามารถเลื่อนเป็นระดับ SSR ได้นะครับ ชิรานุอิไมหรือว่าจะเป็นอาเทนาอาซามิยะก็สามารถทำการอัพคลาสเป็นระดับ SSR ได้ทั้งหมดนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีอาวุธเทพของตัวละครอื่นๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับผมก็หวังว่า น่าจะมีเพิ่มนะ เพราะว่าตัวละครในเกมนี้มันก็มีเยอะอยู่เนาะก็ต้องรอดูการอัปเดตใน patch ต่อๆไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็จบกันไปอีกหนึ่งระบบแล้วนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยทำให้ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยเก่งขึ้น ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ หากผู้เล่นคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัดจบไปแค่นี้แล้วกันนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่ หก นะครับ ก็เป็นการแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดระบบอาวุธเทพกันแบบคร่าวๆนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ